ฟังเรื่องปีศาจในขวดแก้ว ซึ่งมีคำสาปคือ ใครก็ตามถ้าตายไปโดยที่ยังครอบครองขวดนี้จะต้องตกนรกไปตลอด <coughs> และถ้ามีการขายต่อเพื่อเปลี่ยนเจ้าของ ต้องขายในมูลค่าที่น้อยกว่าที่ได้ซื้อมา และคนที่ครอบครองคนสุดท้ายต้องตกนรกตลอดกาลเช่นกัน เคเวเป็นทหารเรือหนุ่ม อาศัยอยู่บนเกาะฮาวาย เขาต้องการท่องโลกกว้างจึงจึงมุ่งหน้าไปซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา ที่นั่นเขาได้เห็นความเจริญรุ่งเรือง บ้านเรือนสวยงามมากมาย ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นชายชราเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง มีสีหน้าเศร้าหมอง เมื่อชายชราเห็นเคเว เขามองไปในบ้านของเขา ชายชราได้พยักหน้าเชิญชวนให้เคเวเข้าไปเดินดูบ้าน โดยกล่าวว่า นี่คือบ้านที่สวยงามของฉัน เธอก็สามารถมีบ้านสวยงามเช่นนี้ได้เช่นกัน ถ้าเธอมีขวดที่ฉันมี และฉันยินดีมากถ้าเธอจะช่วยซื้อขวดใบนี้ ชายชรากล่าวว่าทรัพย์สมบัติรวมถึงบ้านของฉันมาจากขวดกลมคอยาว สีขาวเหมือนน้ำนม มีลวดลายเป็นสีรุ้ง ภายในมีบางอย่างเคลื่อนไหวไปมาเหมือนเปลวไฟ เป็นขวดที่ไม่แตกสามารถเด้งกลับขึ้นมาคล้ายลูกบอลหากมันตกสู่พื้น ชายชรากล่าวเพิ่มว่าเปลวไฟที่เห็นคือเปลวไฟในนรก มีปีศาจอาศัยอยู่ในนั้น ใครก็ตามที่ครอบครองขวด ปีศาจในขวดจะเชื่อฟังเขา ปีศาจจะนำทุกอย่างมาให้ตามที่เขาสั่ง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ชื่อเสียง เงินหรือบ้านสวยๆ เหมือนบ้านหลังนี้ เคเวอดสงสัยไม่ได้จึงถามว่าถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมคุณต้องการขายมัน ชายชรากล่าวว่าฉันได้ทุกอย่างที่ต้องการและฉันก็ชรามากแล้ว ฉันจะต้องบอกเธอถึงข้อเสียของขวดคือ ผู้ที่ครอบครองขวดถ้าเสียชีวิตก่อนจะขจัดหรือขายมันออกไป เขาจะต้องถูกเผาในนรกตลอดกาล เคเวได้ฟังข้อมูลเขาจึงรีบบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเขาจะไม่แตะต้องมันเลย เขาคิดว่าเขาอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่หรือทรัพย์สินมากมาย และไม่ต้องการถูกเผาในนรกหลังความตาย แต่ชายชราก็ยังรบเร้าให้เคเวซื้อขวด และอธิษฐานเอาประโยชน์จากขวดแล้วขายให้คนอื่นต่อไป เคเวถามถึงราคาขวด ชายชราบอกว่าจะขายให้เขาตามเงินที่เขามี คือ ห้าสิบ ดอลลาร์ เคเวถามว่าทำไมราคาขวดจึงถูกมาก ชายชรากล่าวว่านานมาแล้วเมื่อสิ่งชั่วร้ายนำขวดขึ้นมาบนโลกในครั้งแรก ขวดมีราคาแพงมาก หลายล้านดอลลาร์ แต่มันจะไม่สามารถขายได้ยกเว้นขายในราคาที่ต่ำกว่าที่ซื้อมา ดังนั้นราคาของขวดจึงตกลงไปเรื่อยๆในรอบร้อยปีที่ผ่านมา และขณะนี้ราคาขวดถูกมาก ฉันซื้อมาแค่ เก้าสิบ ดอลลาร์ ฉันสามารถขายมันได้ในราคา แปดสิบเก้า ดอลลาร์ เก้าสิบเก้า เซนต์ เคเวถามว่าแล้วผมจะทราบได้อย่างไรว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ชายชราตอบว่า เออ ถ้า ถ้าเธอให้ฉัน ห้าสิบ ดอลลาร์ตามที่เธอมี แล้วเอาขวดนี้ไป และอธิษฐานขอเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์คืน ถ้าเธอไม่ได้ ห้าสิบ ดอลลาร์คืน ฉันจะเอาขวดคืนพร้อมจ่ายเงินคืนให้เธอ เคเวคิดว่าไม่อันตราย เขาจึงเสี่ยงซื้อขวดและอธิษฐานขอเงินคืน และเขาก็ได้เงินคืนตามที่ต้องการ แต่เขาอยากทดสอบอีกครั้งว่าถ้าเขาขายราคาสูงกว่าที่ซื้อมาจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ปรากฏกับเคเวคือขวดได้กลับไปอยู่ในกล่องเสื้อผ้าของเขา เมื่อเคเวเห็นเขารู้สึกตกใจที่ขวดกลับมาหาเขาเร็วมาก เคเวได้เล่าเรื่องของเขาของขวดให้โลพาก้าเพื่อนของเขาฟัง โลพาก้าสนใจจะซื้อขวดต่อจากเคเว เคเวได้อธิษฐานขอทรัพย์สินต่างๆ ทันทีที่เคเวเดินเดินทางถึงฮาวาย เขาได้พบเพื่อนซึ่งได้แจ้งให้เขาทราบว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำตาย เคเวจึงเป็นผู้รับมรดกคือบ้านและทรัพย์สินจำนวนมาก โลพาก้าต้องการเห็นว่าปีศาจในขวดมีจริงหรือไม่ ซึ่งเคเวก็อยากเห็นเช่นกัน แล้วเคเวก็ยกขวดและพูดว่าผีจงออกมาให้พวกเราได้เห็นแก พอเคเวพูดจบผีก็ปรากฏปรากฏตัวออกมาและกลับลงไปในขวดทันที มันเร็วเหมือนจิ้งจก ทั้งเคเวและโลพาก้านั่งนิ่งด้วยความกลัวสุดขีด พวกเขานั่งนิ่งๆจนเกือบพลบค่ำ ก่อนที่โลพาก้าจะอำลาจากไป เขากล่าวว่า ผมเป็นคนรักษาสัญญา มิเช่นนั้นผมจะไม่แตะขวดนี้เป็นอันขาด ผมจะอธิษฐานขอเรือและเงิน แล้วผมจะรีบขจัดเจ้าปีศาจนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตลอดเวลาเคเวสั่นด้วยความกลัว และเขาได้สวดวิงวอนให้พระเจ้าคุ้มครองเพื่อนและขอบคุณที่พระเจ้าช่วยขจัดปีศาจในขวดให้เขา จากนั้นมาชีวิตของเคเวก็มีความสุข แล้ววันหนึ่งเขาได้พบสาวสวยชื่อโคคัว เธอดูน่ารักและมีเมตตา เขารู้สึกรักและตกลงจะไปเจรจาสู่ขอกับพ่อแม่ของเธอในวันรุ่งขึ้น เคเวได้เตรียมการเพื่อชำระร่างกายระหว่างนั้นเขาสังเกตเห็นผิวของเขามีลักษณะเป็นผื่นขาวๆเป็นหย่อมๆ เขาทราบได้ทันทีว่าเป็นอาการของโรคเรื้อน ซึ่งไม่มียารักษา เขาตกใจสุดขีดและเป็นทุกข์มาก เขาไม่อาจแต่งงานกับโคคัว เพราะจะแพร่เชื้อให้โรคให้เธอ แต่เขาจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เธอต้องอับอายจากการนัดหมายสู่ขอเธอ ในที่สุดเขานึกถึงขวด ด้วยความกลัวถึงสิ่งชั่วร้ายที่ที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าท่านชอบกรุณากดหัวใจ คอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำและโปรดติดตามตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ